ให้คนไข้ดูคนไข้จะได้สบายใจด้วยได้ของแท้ได้ของดี คนไข้ที่ฉีดหลายๆคลินิกก็จะบอกบางที่ก็จะไม่ได้มีให้ดูแบบนี้ อันนี้คือ Neuramis นะครับ
ค่ะ
ของแท้ มันจะมีวิธีดูของแท้ของปลอมด้วย ถ้าของปลอมอ่ะก้านฉีดมันจะขุ่นๆ
อ๋อ
ใช่ ถ้าเกิดว่าดู เคยเห็นเหมือนกันบางที่ที่เขาฉีดโชว์อ่ะแล้วเราก็สังเกตเรารู้จุดเนาะเราก็สังเกตดูเห็นมันก็มีบางที่ที่ก้านมันเป็นสีขุ่นก็มี นะครับก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ tag
ค่ะ
หมดวันหมดอายุยา 2024 ปีหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
จะมีระบุล็อตการผลิตอะไรเงี้ย
ค่ะ
ให้ trace กลับไปได้ว่ายาผลิตที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวติดเป็นบัตรคนไข้นะครับ แล้วหยิบออกมาได้เลย
ตั้งแต่มาอยู่สระบุรีอะค่ะไม่เคยไปหาหมอที่ไหนค่ะที่แรกค่ะ
ขอบคุณครับพี่
จริงๆค่ะ
นี่ก็ต่อพร้อมกับเข็มพร้อมฉีดเลย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่มิ้นอยู่ที่กรุงเทพ
อยู่รังสิตค่ะ
อยู่รังสิต